อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้ว่าเรา ทั้งห้าคนเนี่ยจะยืนเคียงข้างกับทุกๆท่านเพื่อให้การเลือกตั้ง ไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราคาดหวังไว้นะครับ ผมก็ขอฝาก ความหวังฝากภาระอันนี้ไว้กับท่านด้วยความเคารพด้วยความตั้งใจ และก็หวังว่าท่านจะช่วย ทำให้ภารกิจของ การเลือกตั้งนั้นจบสิ้นไปด้วยดีนะครับ ผมขอถือโอกาส นี้เปิดการ ประชุมชี้แจง คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งหกแห่ง ผมยังไม่ได้เอ่ยเลยนะครับทั้งหกแห่ง มีเทศบาลเมืองลำพูน มี เทศบาลอุโมงค์ มีเทศบาลตำบลม่วงน้อย เทศบาลทาศพเส้า เทศบาลบ้านโฮ่ง แล้วก็ เทศบาลวังดินนะครับ ทั้งหกแห่ง ก็ขอพวกเราได้รับความขอบคุณจากกกตนะครับ ขอเปิดการประชุมชี้แจงณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ